สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคน
อีหยัง
บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงนะพี่น้องเนาะผมพ่อกะเปิดมาภาพปิ้งไก่ใหญ่เซโนเนาะพี่น้องเนาะกับตำมักถั่ว มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันนั่นนี่เดี๋ยวสบายดีบ่ยาวไปซื้อมาให้นะพี่น้องเนาะไปซื้อปิ้งไก่มาฝากน้องสาวเพิ่นจมว่าอยาก
สบายดีพี่น้อง คือไก่
ก็เลยซื้อฝนตกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ลิ้นเลยตัวนี้ฮะ
กินก่อนกินพอมึงซะละ
อะมาพ่อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะตำบักถั่ว
กินมันเป็นตาแซ่บไหม
ฝนตกลินคืออยู่บ่เซาถาม
อืออืออือ
นะมาทำไมไหมปัญญาไปกินนะจะกินยังนะ โอ้โห อืมฮะ
ผมโยงแล้ว
อืมคนน้อย คนก็หัว มาเห็ดอ่ะมาที่เห็ดอ่ะ
อ๋อยังไปตันเบอร์ตัน
เพื่ออืม
ฮะ
เพื่อ
เบอร์ตัน
อืมนี่ไง
เออ
น้ำเลย
เอาบ่
เรื่องกัน
เอาบ่
เอาบอกกินแค่ไหนเนาะ
เอาบ่
กินคนยับเข้ามาไปอยู่เจ็บได้แล้ว
โจ๊กสองห่อไม่โจ๊กสองห่อ
โจ๊กสองห่อ
มันคือได้ซื้อ
โจ๊กสองห่อ
แล้วต้องกินหน่อย กินยกจะแซ่บไม่ใช่ฮะ
ตัว อือหือ
เขาบอกกินเลยต้องบอกเลยไอ้พี่พี่ต้องเออเงินพี่ต้องถึงไงไอ้พี่ต้องยิงของไข่ห่อ
เคยเอาโง่
ได้เลย
เขาหนังจ้ะฮะกินแล้วอ่ะเอาบ่แต่งบ่บ่กินบ่เข้าบ่เข้าไปหนังจ้ะไม่เป็นปะ
มันเกิดขึ้นมาไวเหรอ
ฮะ
มันเกิดขึ้นมาไวค่ะ
เออไม่เราไปเอ็นไอ้ส่งมันไปแล้วส่งไปบ้านเพลง
โอ้มันใช่ละออกแล้ว
เออมันเริ่มน่ะ
นะ มีตอนประเด็ก
เบิ่งต่ำกว่าแล้วพอ
สาวสาวต่ำ
สาวตำแล้วนอนนี่จะเอาเลยเนาะ
อืมสาวต่ำจะลืมซื้อเขา
ได้แบบนี้
อืมอืม
อย่าง
กินอีก กินอีก
บ่อิ่มแหละ
บอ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 
พระเจ้าก็เบิดถ้วยหนึ่ง
บอ
จะกินยังไหนขอเจ้า
แกงจืดของ
อืมเอ้าให้จืดมาจ้ะ
กินนอนเฉยๆแกงจืดซื้อให้เราอิ่มแล้วก้น
คนหัวพี่น้อง
ตัวมาไหม
มันหัว
ก็ทำมีก็อยากให้ไหมไหนเกม
ได้ไหม
อ่ะกินแล้วแม่แล้วแม่สนใจบ่เอาให้มัน
เอ๊ะเต็มจ่ายงัวก็จะเอา
ขาก้อยแล้ว
เอามันเหรอครับอันนี้โอ้มาก่อนจ้ะ
ล้างมือ
บ่ได้นั่งมันเด้ออยากนอนสึกเหรอ
โดย
ป้าไปชวนไปชวนเงินข่อยออกมาได้
เอาเลย
นะ
อืม
ส่วนน้อยๆออกมาเพราะว่าขึ้นก่อนเรา
อ่ะกูอยากนอนอยู่แล้วแต่ว่า
ไหนเท่า
กินเป็นหนุ่ยแพท
ก็ทักทีมันจะไปเอาก็มา
นัวค่ะอะไรจัง
มาบ่
นัวมากอ่ะ
เป็นนัว
โอ้
ผงชูรสเยอะมาก
บอกให้เราว่าใส่แมงนัวแล้วเด้อ
ใครหันเลย
น้ำหัว
จักหั่นน่ะ
แค่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นอันห้านห้านขายเครื่องไง
เนาะ
ทำมันมา
แล้วมันนี่หมากบ่อืมเราใจบางทีมันนี่หมาก
อืม
ตรงกลางมันน่ะ
เออกาวกาวเหงื่อฮะเหงื่อหันนะ
เดี๋ยวกลางน่ะ
แต่ว่าห้าม
หันนั่นแหละหันเจ้าของมินิมาร์ทหันจัก
อ๋อกินได้เราก็ตำนะ
อืมใช่เหรอ
เอาตำได้แซ่บได้เห็นได้ไปตำแซ่บเพิ่นมีฝีมือแล้วพี่น้อง
แซ่บแล้วก็ไปแซ่บ
เป็นยัง
เมื่อวานนี่สะแพงเบิ่งบ่ยาวกินมื้อนี้บ่ยาวเบิ่งสะแพงกิน
เป็นไง
เบิ่งแต่ต
แวบเบิดไปเลยเป็นไง
เบิ่งแต่ตอนมาหัวกระแซบ
อ่าบ่ยาว
อันนั้นแพ็คตำมันแซ่บกว่านี้ตอนมันสวยงามกว่านี้
อืม
ทำเบ็ดใหม่แล้ว
บ่ยาวกันกินข้าวแล้วเหรอไปสิกระแทะมีเมียนั่งอยู่นำ
เนาะเอาไปเถอะ
อิ่มเด้
บ่จะจังจ่อยเนาะอยู่นำข่อยเจ้าบ่กินข้าว
อ่า
อ๋อแข่งตัก
เรียกว่าเรียกว่าไม่ไม่ทำอยู่แล้วกล้ากิน
บ่
อย่าว่าอายไม่เฒ่าเนาะเคยใหม่ยันว่าอายไม่เฒ่า
ไปสิไปอายไม่เฒ่าเที่ยก็จะเป็นเฒ่าแล้วอาย
อืม เอากันมากินนี่อีใช่บ่
ที่บอกแบบซื้อเออมันสิจ่ายฉันบอกเอาไปซื้อไหม
อยู่แค่ฝนตก
คือเอ๊ะฝนตก
เลี้ยงอ่ะเดี๋ยวแปลงอ่ะเอานี่
ไม่ได้หาสแมวแล้ว
กินบ่เดี๋ยวไปซื้อตุ๊กไงกับลำก้อนทงหนึ่ง
ได้หันจ้องค่ะ
กระจอก
อื้อฝนตก
กินบ่ตีไปบ่ถัดไปแล้วไปบอกแม่จะมากินพ่อ
ไปกินเพออิ่มนะบ่ดีชวนกินโลด
มาจากคนมาสองคน
อ่ามันเผือกใหญ่เลย
แค่บ้านโนนสันบอก
เอาเขาคิดว่าสิกินนำกันสามคนก็ให้ซื้อปิ้งไก่มากินน่ะคันไว้เอ้ยไม่ได้เงินหรอก
ก็บ่เว้าก่อนเนาะบัดนี้บอกก่อนแม่บัดนี้
อืม
อ่ะก็ให้เงินบอก
บอกมันกินเลยอะไปหลังถูกมัวๆเนาะแสงมันสะท้อนหลายบ่จัง
สิบหาออกแล้วเด้อ
ฮะยังกินหา
น้ำหนักเพิ่ม
สิบหาก็เออน้ำหนักเกือบสิบหาเลย
น้ำหนักขึ้นเพิ่มห้า
หวานลายก็เห็นแสนปลายบ่
เหรอวะ
อ่ารวมทั้งต่ำมันแสนซาวน่ะ
อ๋อสอง
ตัวละแสนละมั้งบ่
แสนห้า
แสนตัวนี้ตัง
อ่า
สามพันไก่ตัวละแสน
เบิดเลย
บัดเงิน
เบิดเลยเงินในกระเป๋า
มันมาจกให้เลยฮะ
ฮะ
มันมาจกให้อยู่
มีแต่สาวพันที่จะให้ค่าไปซื้อกินนี่ไหมว่าจะไปซื้อเขาอย่างวันนี้มังกรค่ะ
ซื้อลูกชิ้นมาแล้วบัด
ยา
ลืมชิ้นกับหมูปิ้งสองอย่างลืมหลาย
ซื้อแต่แบบนั้นให้มันกิน
ลืมตลอดมาหาก่อน
มันปกติก็ไปซื้อแกงให้มันซื้อน้ำกินมัน
นอนที่ได้บ่แลงอาบน้ำ
อาบน้ำยังอยู่บอกหึ
อาบแล้วมื้ออื่นนี่ฝนตกนี่
ฮะ
อาบแล้วมื้อนี่เปื้อนน่ะบ่ได้เข้าห้องนอนมื้อน่ะ
อืม ฮ้อนเลย
เอาเมื่อกะให้มันอีกเลย
หนาวตั่ว
หึ
อืม
ยังตุ่มหมามันแล้วก็แล้ว
เอาละก่อนลูกอ้าวไม่ให้เด็กปีนแล้วอืม
แมงแรงอะไล่นี่แหละมีอยู่นี่แหละมักนะเบิ่งเลยสถานที่
มันก็มีอะไรมา
มัดมันขึ้นมากับหมา มันไปขึ้นกับสถานที่
มันก็มีอะไรแม่
มันก็มีแล้วหมาหมาเบิ่งเลยค่ะ
แมงแดง
เออเออ
เต็มตีน
นี่ยังแมงแดง
อย่านะก่อนอะไร
แมงแดงกินเลือดนั่นเด้
อืม
แต่ว่าอะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่บ่บ่มัก
บ่มักหมา
เนาะแต่ว่าหลายผู้หลายคนก็คือสิมัก
เคยกินบอกเอาจอบมากินไหมให้เอาจอบมาเผื่อแม่จะอะไรไหมมา
โอ้ลมแรง
อุ้ยมากินเฮ้ย
หากระเทือบลูกมันพี่น้องกินข้าวก็แบบนี้แหละครบนะคะ
ถามมันกินดี
มันแถวมันอำแหลมหนึ่งกัดอยู่
แสดงว่าบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อนี่แต่เช้าพู้นน่ะนี่น่ะ
กินดีๆ กินดีๆมังกรลงไหม
มันย่านบ่มันย่านบ่ทานบ่พอเปียก
ลง ว่ามันที่ย่านเขาปากแล้วฮะตอนมันนั่นบอกมันลง
ตีมันไหม
อืมลง
ลงอืม
คือของ
เลยให้
มาพอไหมพอพอไหม
อืมน่ะกองอยู่น่ะ
อันนี้แหละ
อืมอืม
อันนี้แหละ แนวที่มันสิตาย
แต่ว่าสิเป็นหั้นเป็นนี่นะกระดูก
จำใส
มันยังน้อยอยู่บ่ได้บัดมาอยู่นาน่ะมันฮอดก้างปลาฉลามยังบ่เป็นหยัง
ปัดเลย คนยังบ่เคยกิน เออ
บ่เว้าก็แม่นดิมันบ่ได้กินหยังแหน่กินก้างกินเก้งโยนให้มันนี่บ่ได้เป็นหยังบัดหมาในเมืองแคมกระทั่งเที่ยนี่คือว่าเป็นเนาะ
มันกินเผ็ด
มันเป็นน้ำดอกมันเกี่ยวกับมัน
เนี่ยมีแต่แนวเป็นแบตเบิดเลยเปิดคลิปบ่ได้เลย
อ้า
ไม่ใช่สางเนี่ย
อีหยังวะ
เนี่ยเขาเสียบมา
อืมข้อยบ่กล้าเสียบดอกอะ
อะหยังวะ
เอาเหรอ
มึงอย่ากล้าเบิ่งบ่มึงกล้าเบิ่งบ่
บ่
มึงกล้าเบิ่งบ่
กินข้าว กินข้าวอยู่
บ่แม่นแต่แบบมันเป็นเนื้อคน
หยัง
แบบหมุนแฮง
หมากัดบ่
บ่
บ่แล้วกินข้าวอยู่เลย
รถทับนี่แหละ
คนลาวบ่
นี่
เออ คนลาวบ่แพทย์
เออจะไผ
อยู่ไสนี่ค่ะ
เออ
เซโนบ่
มูบักกัน
อันคือมีแบบ
มึง
คือมีจักหลอกจักลาย
นี่หมุนแฮง
อืม
โอ้ยโอ้ย
มึงถามว่าไผถามนี้
ใส่โบดดิโอ้ย
เอาตายติซะ
โย่รถเหยียบปานนั้นบ่ตายสิว่าจั่งใดเนาะ
นี่นะรถละอย่างนั้น หามันยังไงนะได้โอ้ย
อยากเบิ่งกินข้าว
อ๋อบ้านหนองคาพี่น้องเอ้ยหลังบักใหญ่บ่เตียงเพิ่นมาส่งไปส่งเนาะ
เป็นหยัง อืม
ได้ปะให้ยาวเลยแกฮะมันบายอันมันแกให้มันแหน่มันบายมัน
แม่ก็บางเทื่อแบบว่าเพิ่นก็
อืมบายปิ้งไก่
หาเงินกลัวลูกนะมาส่งเพิ่นกลับบ้านแล้วบ่น้องคะ
ครับ
บ้านเพิ่นอยู่ไส
พลัง
อืม
เป็นอย่างดีแหละเดี๋ยวนะ
เรือนเลาหลังใหญ่
ก็บ่ดีเกี่ยวกับสมองก็ต้องใช้เวลา
พูดแล้วก็ถูก
ก็บ่ได้เว้าว่าเว้าว่าแช่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางสมองนี่ถ้าว่าเงินเราบ่
บ่หลาย
บ่หลายอีหลีน่ะยาก
คือเฒ่า
เพิ่นส่งกลับบ่เขาตีกลับบ่พงหมอตีกลับบ่
เนาะ
ก็เพิ่นก็มารักษาอยู่พี้เพิ่นก็เพิ่นนำให้นำยาให้เดะ
เพิ่นแนะนำยามาให้แล้วมาหักซ้ายพี่
กินยา
แม่นยาเบิดก็มีแต่ไปต่อ
โดยโดย
อืม
ความหมายคือบรรเทา
ก็แนวนั้นแหละ
คัน คันมาทางสมองนี่ยาก
บรรเทาซื่อๆผ่าตัดก็บ่ได้ คือลุงข้อยค่ะผ่าตัดก็โอ้มันก็เป็นอัมพาตคือเก่า
อ๋อมันย้านหมาใหญ่กินแท้
อืมย้านหาใหญ่
ห่วงเด้อบักนี่
อืม
มันเป็นหมาขี้ถี่
บางทีของเขาเพิ่นอยาก
อืม
มาที่ของเขานะ
ไม่ใช่แบบเออสิมันได้สิงับสุดจังเนี่ยปอเปี๊ยะ
มันสิกัดมือเลย
ปอเปี๊ยะไหม
ตัวเปียบ่
มึงนะ อืม
บ่ไหวดอกฝนตกจัง
มันสิ
เฮ้ยบอกว่าเบียกกับบ่ได้คนหลานนะเพิ่นเนาะสิมาซ่าให้กระเต็กบ่มีผลเลย มันกินหัวอาหารรีมามาสิบ่รอดล่ะเอามาเลี้ยงทำให้กินหัวอาหารแล้วมีก็มาสิเลี้ยงเอาได้มาซ่าฮะบ่ได้เลี้ยง เราบ่มีเดินนะ
ยามเช้าไอ้ข้อยไปดูเทือนปลุกแหละว่ามันหึนหรือเปล่า
อื
บ่
ม
บ่ดูเที่ยวมัน
อย่า
มันย่างกันไปมันตบต่ำโลดอ้าบักกันดีวะมันหิวแล้ววะ
ห่วง
เว้นนี่ก็เกลืออยู่
บางแรงนี่ไก่เกลือลูกศิษย์สอนไว้
มันสิบ่พอท้องมัน
กูปั่นใส่ข้าวมันก็หลายปั่น
กินบ่ล่ะ ดอกมัวๆกล้องอะถึงน้ำฝนบ่จ้ะ
บ่เป็นโทรศัพท์
มันเป็นไฟเนาะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ข่อยยังดีอยู่เดะ
โทรศัพท์จะสิตายแล้ว
อืมขนาดน้องค่ะ
สิบห้าออกเลย
เออสิตายก็สิตายก็ยอมรับหน่อยกว่าเนาะมันผ่านกันหลายปี
อ้างก็ใช้ได้อยู่ใครทำแบบคือบ่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ยังใช้ได้อยู่ มันแพงพี่น้องไอ้ศัพท์ซุมื้อนี้
ต้องใส่ก็ใส่ไปก่อนเด้เนี่ย
อืม เอาติ๊บให้เด็กเสิร์ฟหน่อยเด้อแพท
สองพัน
อะเด็กเสิร์ฟพี่น้อง
ยืมในเด็กเสิร์ฟยืมแน่
ให้แม่เด็กเสิร์ฟ เสิร์ฟน้ำเลยพี่น้องเนาะ
สบายดีสบายดี
ยิ้มออก
ให้ไว้ดิ
ไหม
ยิ้มออกมาได้คือพ่อแท้ที่บ่คือบัดนี้มันยิ้มออกมาคือ
เสิร์ฟน้ำนะพี่น้องเนาะ
เอาตัวตอนออกมาโลดบาดนี้
ย่างกันยังคือพอ
ยิ้มคือนอนแหละยิ้มคือนอนแหละ
นอนแล้ว
ของไหมจ๊ะเอามากินบ่จ๊ะ
ให้แบบนี้เห็นป้อนปอเปี๊ยะแล้วก็ยังให้
คนมาซามันถือทาง
คนไทยแหละ
ว่าไก่ตัวหนึ่งเนาะนี่นี่นี่ก้างน้อยๆนะให้อันมังกรมึงกระบาดอยู่แล้ว กินแล้วโอเคถามพ่อมึงเลยว่าสิกินบ่แล้วมาหนึ่งเอาไหม
คนในสิลินเบิดคืนบ่เนาะ
ปะเปียะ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 เออดี
เรียกทำไม เรียก ยืนอยู่ตรงนี้ไม่เห็นนะ
นี่ไปต่อยไป บอกพอมากินข้าวเลยเด้อมันพันเราหลายอำโมเว้าแล้วก็อันนั้นมันเหิน
อือหือกินเบิดจักกระเทินน่ะ
กระเทินนะบ่อิ่มก็ว่ากู
กินหลาย
กินหลายได้อเพิ่นนี่เนาะ
อืมนี่กัดขึ้นแล้ว
ครับ
มีเงินอย่าลืมเด้อมืออื่นเด้อ
จักโมงไป
ไปสวรรค์เด้อบ่ายๆก็ได้ตอนบ่ายบ่ายโมงให้ออกไปเข้าใจบอก
เออลูกยา
สิบสองโมงเข้าใจบอกสิบสองโมงกินข้าวแล้วออกไป
มังกรลงไปเถอะ
ไม่กวด
ลงไหม
คอเหนียง
ลงเพื่อบริแม่น
สิบสองโมงแล้วให้ออกไปสวรรค์และบ่ายโมง
เจ้าหน่อยกินเจ้าหน่อยให้กิน
ให้เขาทันการเขาเพราะว่า เพราะว่า
ซื้อสมุนครัวไปนำ
เพราะว่าถ้าแน่ว่า ไปตอนเช้าเลยมันสิบ่ทันเผื่อมึงตื่นก็นี่แหละเก้าโมงนาเก้าโมง
อ๋อ
เผื่อออกไปก็สิบโมงสิบเอ็ดโมงเขาสิผักไป
ซื้อสมุนครัวไปนำอะไรโดยโดยโดยให้กินให้กินเจ้าหน่อยให้กิน
อย่าลงแม่
โดย
ลงไหม
มันคิดก็พอไหม
ลงมา
ลง
เรื่องลูกแล้วไหมให้กินเนาะ
ลงมา
อะตีมัน
โอเค
อืมการซีเรียสกับกระดูก
อืมกลับ อืม
มาพี่น้องน้องก็กินข้าวแล้วแล้วนี่เนาะมันก็บ่มีหยังหลายพี่น้องปิ้งไก่ใหญ่ก็เบิดเลยนะพี่น้องกับตำมะขั่วกินในถ้ำอากาศคนลินบรรยากาศก็เป็นใจพี่น้อง
จับไผกินน่ะฮะ
สะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปเลยพี่น้องเนาะกับบ่ยาว ขอกราบลาในเพียงเนาะสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาเนาะถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดนะเพียงเนาะว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเพียงเนาะ
หมดแล้ว พอจบ
สะแพงก็ขอพรไว้ใจให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีหาในคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดี。
อืม